จุงกะ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยเษมรถขุด ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเช้านี้ นะครับยังอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์ นะครับ เหมือนเดิม นะครับมาดูขั้นตอน การขุดของเรา นะครับ ตอนนี้ก็เอาดินก้นบ่อนะครับมา ขึ้นมาแล้วนะครับมาแทนตำแหน่ง ตรงที่เราได้ทำการลอกหน้าดินออกนะครับ มาวางแทนตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเรา วาง ดินก้นบ่อได้นะครับแล้วเราก็จะย้าย นะครับหน้าดินนะครับมาไว้ด้านบนอีกนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ กองดินที่เห็นอยู่นี้คือเป็นหน้าดินนะครับเราจะ ย้ายขึ้นมาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาดิน ก้นบ่อนะครับมาวางแทนตำแหน่งตรงที่เรากองหน้าดินไว้ซึ่ง ขั้นตอน ดูแล้วก็อาจจะยุ่งยากนะครับ หลายขั้นตอน นะครับที่ ทั่วทั่วไปนะครับที่ ไม่ได้คำนึงนะครับ ถึงการ ปลูกพืชอะไรต่างๆนะครับ แต่ทางทีมงานของเรานะครับมองเล็งเห็นความสำคัญในการทำโคกหนองนาก็เพื่อที่จะ มาปลูกพืชปลูกผักอะไรต่างๆให้เกิดประโยชน์มากสูงสุด จึงเห็นความสำคัญนะครับเราจึงได้ ลอกเก็บหน้าดินไว้ให้ลูกค้านะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับและก็ให้งาน นะครับได้คุณภาพนะครับ ดู ดินก้นบ่อนะครับก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าพูดถึงว่าดินก้นบ่อนี่ นะครับไม่ค่อยจะมีแร่ธาตุอะไรนะครับ ถ้าเราไม่เก็บหน้าดิน มาโปะข้างบนนะครับ ก็ต้องบำรุงดินอีกนานนะครับ ดูสภาพหน้าดิน ที่เราได้ทำการเก็บไว้นะครับซึ่งมันดีมากๆนะครับเป็นดินร่วนนะครับเป็นดินร่วนแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ มีอยู่แล้วนะครับก็ มาปรับปรุงนิดหน่อยก็ ทำการปลูก พืชผักได้เลยนะครับ ก็ จุดสำคัญของทีมงานของเราก็คือเป็นเอกลักษณ์ที่ ทำให้การขุดของเรานั้น มี คุณภาพนะครับในการเก็บหน้าดิน ไว้ให้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า ถมหน้าดินทิ้งนี่เท่ากับถมปุ๋ย ทิ้งเลยนะครับไม่ได้มีเกิดประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ต้องมาซื้อปุ๋ยบำรุงดินอีกอ่า หลายปีนะครับกว่าจะ ได้สภาพดินแบบที่เราเก็บไว้น่าจะเป็น สองสาม ปีนะครับพืชถึงจะ งามนะครับแต่นี้ เรา สามารถที่จะปลูกได้ตั้งแต่ปีแรกไปเลยนะครับ อืม นะครับเรา เล็งเห็นความสำคัญมากนะครับเพราะว่า เราได้ทำการ ทำเกษตร ของตัวเองนะครับจึงเอา ข้อมูลจากจุดตรงนั้นนะครับประสบการณ์ของตัวเองมา มาทำให้ลูกค้านะครับ ทำสวนเกษตรนะครับ ก็จะได้ดี มากๆเลยนะครับ ก็ นี่นะครับดูสภาพดินด้านล่างนะครับ มันจะกว่าจะปรับปรุงได้นะครับนี่ มันเป็นดินเหนียวมากเลย แล้วก็ กว่าจะ สองสามปีนะครับดูแล้วนะครับ ดูกองดินที่เราได้ เก็บไว้นะครับซึ่งทุกตารางเมตรนะครับ ทุกตารางเมตรเลย ส่วนที่เราถมเราจะเก็บ เก็บ ขึ้นมาไว้หมดเลยนะครับอย่าง เช่นที่ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเอาดินก้นบ่อมา ปรับให้ได้ระดับ เราก็จะ ขุดกองดินนะครับมาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเกลี่ย ตอน จบอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดล เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ดนะครับ โทรสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผลงาน ของท่านก็คือ งานของท่านคือผลงานของเรานะครับเราจะ ให้ความสำคัญมากเลยในเรื่องหน้าดินนะครับลอกหน้าดินเก็บไว้นี่ เป็นเรื่องที่ ปัจจัยสำคัญนะครับอย่างเช่น คลองของเรานะครับคลองของเราก็ อ่า สามารถที่จะเก็บน้ำได้จริงใช้งานได้จริง ใช้งานได้ระยะยาวนะครับไม่ใช่ขุดแค่ เป็นรูปแบบ อ่า เราต้องคำนึงถึงว่า อ่า การเก็บน้ำนะครับการใช้งาน ระยะยาวนะครับต้องมีความกว้างความลึกพอที่จะเก็บน้ำได้นะครับ หลังคันก็จะกว้างนะครับสามารถที่จะ ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้รถวิ่งได้วิ่งออกกำลังกายได้สะดวกสบาย นะครับเราต้อง อในการออกแบบของเรานะครับจะ เล็งเห็น การใช้งานระยะยาวนะครับ การใช้งานระยะยาวไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้ ผิดพลาด ในการ ที่จะมาแก้ที่หลังนะครับเพราะว่า เราได้ประสบการณ์จากจุดของตัวเองนะครับ จากจุดของตัวเองที่เราได้ทำก่อนเราก็เลย ได้มีข้อมูลในการลงมือทำเองนะครับนี่แหละคือ ข้อดีที่ เรา ขุดนะครับและออกแบบ นะครับ เราขอแนะนำนะครับขอแนะนำในการ คำนึงถึงการใช้งานระยะยาวนะครับ เพราะว่าถ้าหลังคันเล็กเกินไปนะครับเวลาต้นไม้โตนะครับตอนแรกอาจจะเดินได้รถวิ่งได้แต่พอต้นไม้โตเท่านั้นนะครับ ก็จะเริ่มแคบลงนะครับ ทำให้ ไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นะครับเราต้องการให้ ความสะดวกสบายนะครับ การบริหารจัดการ ในพื้นที่ของเรานะครับให้สะดวก นะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็จะสวย นะครับ เพราะว่าการบริหารจัดการ มัน ไปตรงไหนก็คล่องนะครับ ถ้าตรงไหนที่ไปไม่ได้เราก็อาจจะขี้เกียจไปก็ได้นะครับ <laughs> รถไปไม่ได้หรือว่าต้องแบกปุ๋ย แบกอะไรไปก็อาจจะเข้ายากก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะไปถ้ามีรถไปได้ อำนวยความสะดวกได้เราก็จะ อยากไปนะครับไม่ว่า เป็นที่เราต้องจัดการบริหารให้ ทุกช่องทุกทางให้รถเข้าได้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็ ติดตามชม ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตท่านผู้ชม พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ